มะไฟเจ้าเริ่มสุกแล้วเจ้า วันนี้มาบ้านสวนนะเจ้า ก็เลยขะใจย่างมาผ่อมะไฟเจ้า ตอนนั้นน่ะตี้ปามาแอ่วผ่อน่ะเจ้า แต่ว่าตอนนั้นเปิ้นยังบ่สุกเตื้อนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นเริ่มสุกแล้ว แล้วเปิ้นเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วเห็นก่อ ดกขนาดเลยอ่ะ เห็นก่อ ออกตั้งแต่โคนต้นขึ้นมาเลย <laughs> เป็นปุ๊กเป็นขวะเลยนะเจ้า เห็นก่อ นักๆเนี่ย นักๆเจ้านี่ ออก เปิ้นจะออกมาจะเอี้ยนะ มีไผฮู้จักมะไฟฮ้อง เปิ้นจะออกมาต๋ามเอี้ยเจ้า ต๋ามลำต้นจะเอี้ยเจ้าเนี่ย เปิ้นจะออกมาจะอี้เลยนะ เนี่ย จะอันนี้จะเป็นฮูเก่าฮอยเก่าของเปิ้นนะเจ้าที่เปิ้นเคยออกมาเมื่อปีที่แล้วนะเจ้า อันนี้ก็โธ่พอเนี่ย เห็นก็แมวสาบมาบ้านบ่ได้นะเจ้า คอแข้งคอขาขนาดนั้นอะย่างไปตั้งใดนี่ปะโถเสียวย่ำใส่หัวเปิ้นปะโถเจ้า เนี่ยเปิ้นจะออกดกจะอี้เลย เห็นก็นี่ออกต่ำหมู่เนี่ยเจ้า เก้าของเปิ้นเจี้ยกะ นี่เปิ้นจะออกเข็ดออกมาจะอี้เลย นี่นักขนาดเลยเจ้านั่นเห็นก็เห็นก็ย่ำใส่แล้วเห็นก็เนี่ยเห็นเจ้าเจ้าเนี่ยเริ่มสุกแล้ว แต่มันจะบ่สุกบ่สุกแต่เตี้ยนะ ถ้าสุกแต่แต่นี่จะเป็นสีสีออกแบบส้มเลยอีเนี่ยแต่อันนี้แบบมันสุกบ่แต่เตี้ยถ้ากินมันก็จะเปรี้ยวๆนะเจ้า แต่ถ้าเราแบบ เอ่อเปิ้นฮ้องว่าจะได้ดี ถ้าเราใครอยากเอาไปกินก็กินได้นะอืมเราเอาไปลู่กับน้ำปลาก็ได้นะเจ้า อืม อืมส้มอืมบ่ส้มบ่ส้มเลยหวานขนาดนั้น <laughs> ส้มเจ้า เอาไปลู่ เอาไปลู่ใส่น้ำปลาหม้ออยู่นี่นะ เอาไปลู่ใส่น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็อุ้ยพริกเนี่ยหม้ออยู่เจ้า โอ้นักขนาดเลยเจ้าลำลู่ลำลู่นักขนาดเลยนี่นะเจ้า เดี๋ยวถ้ามาแหมรอบมันถ้าจะได้กินนะเจ้านี่นะ ถ้าจะได้กินละเห็นก่อนมันเริ่มออกเป็นสีส้มๆแล้วเจ้านี่ออกเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กจะอี้เลยนี่ฮ่าดูทหารกินขนาดเจ้า ออกหน้าขนาดนี้อันแมวนี่กะน้อดกขนาดเลยฮะออกตั้งแต่เนี่ยเจ้าโคนต้นเนี่ยเจ้าเห็นก่อนนี่ก็ขี้ดินแล้วเนี่ยอันนี้ก็แม่นแล้วนี่นี่มาไฟร้อนๆเนี่ยนะเจ้า <laughs> ดูต่างกินเจ้านี่นะก็เดี๋ยวเอาปีนะเจ้า จะไปพอยาก่อนวันนี้ยาย่าหยังให้กินบัลลังจะย่าไก่คั่วไก่ก้าเดี๋ยวไปพอก่อนว่ายาย่าหยังให้กินเนาะใครอยากกินข้าวอยู่เหมือนกันนะฮอบตอกมากินข้าวขยะเลยนะเจ้าวันที่นะมาเจ้านี่ไปวัดกันก็มาเจ้านี่ปีไปวัดเจ้าไปถวายผ้าไตรเจ้ากับลูกเบากำแรกนะ ว่าจะไปถวายตั้งแต่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วละผ้าไตรนะก็คือซื้อมาแล้วอีนะเจ้า แต่ว่า เอ๊ะแหมเมื่อนี่ลูกจะปิดเทอมแล้วเอกะพี่ก็เลยว่าเอออันรอถวายเอ่อกับลูกดีกว่ารอไปถวายเอ่ออ่าเจ้าอาวาสนะเจ้าด้วยกันกับลูกดีกว่าเอกะเจ้าก็เลย ไปถวายแต่เจ้านี่เจ้า พอดีว่าลูกปิดเทอมมาบ้านพอดีอ่ะเจ้า ก็ดีเจ้า อิ่มอกอิ่มใจ๋ดีนะเจ้า มีความสุขดีเจ้าเนาะ ป๊าดโธ่ บ่ใจ้หยังนะเจ้า ยืนนี่นะ ยังแงกๆ นี่บ่ใจ้หยังนะ มดขบเจ้า มดนัก อันอี้ก่อนนะเจ้า ก็เดี๋ยวอันถ้ามะไฟสุก เฮามาอัปเดตกั๋นใหม่เนาะ อันนี้มันยังเป๋นสีเหลืองๆ เขียวๆ อยู่ กิ๋นบ่ได้เตื้อ ชอบนะเจ้า <laughs> ก็เดี๋ยวไว้กั๋นใหม่นะเจ้า บ๊ายบาย